ไม่กังวลอดีตไม่กังวลอนาคตและเชื่อมั่นว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมทุกอย่างเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยเราทำตัวเราเราทำของเราให้ดีที่สุดเรามอบสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของสัตว์ที่เกิดมาในสังสารัฏอันจะพึงได้นั่นก็คือสุดยอดแล้วและเราผู้กําลังนำคำตถาคตไปให้แก่เขาก็ถือว่าเราเป็นรัตนะห้า เป็นแก้วห้าประการที่หาได้ยากในโลกคือผู้ที่ประกาศคำตถาคตและเราประพฤติธทมสมควรแก่ทมด้วยเราก็เป็นรัตนห้าเรามอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตนเองแล้วก็ผู้อื่นไม่มีอะไรจะประเสริฐไปกว่านี้เพราะการที่เราเกิดมาแล้วปล่อยตายไปเฉยๆก็เท่านั้นเราทำงานทางโลกไปก็เท่านั้นเกษียณแล้วจบแล้วก็เป็นคนแก่อยู่บ้านธรรมดาไม่ได้มีอะไร แต่ถ้าเราไม่มีธรรมะของพระศาสดาเป็นสารณะเป็นที่พึ่งในจิตในใจของเราการเกิดของเราเป็นหมันเปล่าไม่มีประโยชน์เลยทั้งที่ความเป็นมนุษย์นั้นสามารถรู้ธรรมะนี้ได้ธรรมะนี้รู้ได้เฉพาะมนุษย์และเทวดาเท่านั้นและบุคคลพระองค์ตรัสว่าสัตว์ที่ท่องเที่ยวในสังสารโัฏเนี่ยโอกาสจะได้รู้ธรรมะแบบนี้เกิดขึ้นได้ยากมากมีปริมาณเพียงแค่เศษดินปลายเล็บเท่านั้น ที่จะได้รู้ธรรมานี้สัตว์ในปริมาณเท่าดินมาปฏพีไม่ได้มีโอกาสรู้ธรรมะตรงนี้ดังนั้นวันนี้โยมมาได้สดับในพุทธวจนะหรือตถาคตภาสิตา,า,าคําที่ตถาคตภาสิทธิ์ขึ้นมันเป็นอะไรที่ประเสริฐที่สุดแล้วนั้นเราก็ช่วยกันเผยแผ่คําของพระองค์ออกไปแค่สวดสัธยายให้เขาฟังให้เขาได้ฟัง ให้เสียงไปถึงหูเขาหน้าที่โยมมีแค่นั้นส่วนเขาจะได้รับแค่ไหนอย่างไรไม่ใช่หน้าที่โยมไปกังวลพระองค์ให้ทำตัวเหมือนแม่ไก่ที่กกไข่แม่ไก่ไม่ต้องไปกังวลว่าลูกไก่จะออกจากไข่มาเมื่อใดแต่แม่ไก่ต้องทำหน้าที่ตัวเองให้ถูกต้องกกไข่ให้ดีพลิกไข่ให้ทั่ว แล้วลูกไก่จะใช้จะงอยเล็บหรือจะงอยปากจอกก็ป่อฟองไขาออกมาได้เองโดยสวัสดี